สีของปัสสาวะสัญญาณเตือนของปัญหาสุขภาพ คุณเคยสังเกตสีปัสสาวะของตัวเองบ้างไหมคะ การตรวจดูสีของปัสสาวะด้วยตัวเองเป็นครั้งเป็นคราว อาจให้ข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพของคุณได้ อย่างที่คุณคาดไม่ถึง สีของปัสสาวะแปรเปลี่ยนไปได้ตามหลายสาเหตุ เช่น ยา อาหารและปัญหาสุขภาพโดยทั่วไปไม่ใช่เรื่องที่น่าวิตกกังวล แต่ในบางครั้งอาจบ่งบอกถึงโรคร้ายที่แอบแฝงมาในร่างกายของคุณได้ สีปัสสาวะที่ปกติเป็นอย่างไร สีปัสสาวะที่ปกติจะมีสีเหลืองอ่อนใส ไม่ขุ่น ยิ่งคุณดื่มน้ำมากเท่าไหร่ ปัสสาวะของคุณจะยิ่งใสมากขึ้นเท่านั้น ถ้าคุณดื่มน้ำมาก แต่ปัสสาวะยังเป็นสีเหลืองขุ่น หรือดื่มน้ำน้อย แต่ปัสสาวะเป็นสีขาวใส อาจเป็นสัญญาณเตือนว่าคุณกำลังมีปัญหาสุขภาพค่ะ สิบสอง สีปัสสาวะบอกอะไรคุณได้บ้าง หนึ่ง ใส ไม่มีสี แสดงว่าคุณดื่มน้ำปริมาณมากกว่าปริมาณที่แนะนำให้ดื่มในแต่ละวัน ทำให้ระดับเกลือแร่ในร่างกายต่ำเกินไป ในบางกรณีระดับเกลือแร่ที่ต่ำมากอาจทำให้เสียชีวิตได้ หากปัสสาวะของคุณใสเป็นบางครั้งบางคราว ถือว่าเป็นเรื่องปกติ แต่หากปัสสาวะของคุณใสอยู่ตลอดเวลา คุณควรลดปริมาณการดื่มน้ำนอกจากนี้ปัสสาวะใสยังบอกถึงโรคบางอย่างได้ เช่น โรคเบาหวาน การกินยาขับปัสสาวะ โรคไต เป็นต้น สอง สีขาวขุ่น พบได้ในคนที่ดื่มนมปริมาณมากจนทำให้เกิดผลึกของฟอสเฟต หรือเกิดการจากโรคนะคะ ติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ เช่น โรคกรวยไตอักเสบนะคะโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบ รวมถึงโรคอาจเกิดจากการมีน้ำเหลืองนะคะ ปนอยู่ในปัสสาวะ หรือมีโปรตีนมากเกินไปในร่างกายค่ะ ต่อไปนะคะ สาม สีเหลืองอ่อนไปจนถึงสีเหลืองทอง หมายถึงระดับน้ำในร่างกายของคุณอยู่ในระดับปกติคุณควรสังเกตว่าปัสสาวะสีที่ปกติของคุณเป็นอย่างไร เพื่อให้คุณบอกได้ว่าเมื่อใดที่สีปัสสาวะของคุณผิดปกติไป สี่ สีเหลืองเข้ม เป็นสีปัสสาวะที่ปกติแต่คุณควรดื่มน้ำให้มากขึ้น ห้า สีเหลืองสด ปัสสาวะเป็นสีเหลืองสด หรือสีนีออน เกิดจากการกินวิตามินและอาหารเสริมซึ่งไม่เป็นอันตรายใดๆ แค่เป็นอาหารอาการนะคะที่บอกว่าคุณกินวิตามินมากเกินไปที่ร่างกายต้องการ ดังนั้นคุณควรปรึกษาแพทย์ก่อนที่จะเริ่มกินวิตามินหรืออาหารเสริมใดๆนะคะ สีเหลืองสดนี่พี่เล็กบอกได้เลยค่ะจากการกินวิตามิน B B นะคะ วิตามิน B รวมโดย บี หนึ่ง บี สอง บี สิบสอง นะคะ บี หก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นนะคะ วิตามิน B รวมเนี่ยจะเป็นจะมีสีเหลืองนะคะ มันจะเป็นละลายน้ำจะออกมาก็ไม่ต้องตกใจนะคะ แต่ว่าการกินวิตามิน B นี่พี่เล็กก็จะแนะนำว่ากินแล้วก็มีหยุดหยุดบ้าง อย่ากินแบบทุกๆวันเลยอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ก็กินแล้วก็มีหยุดพักบ้างเป็นช่วงๆนี้จะดีกว่านะคะ ต่อให้ละลายน้ำได้ก็จริงค่ะ ก็ไม่ควรกินตลอดเวลานะคะ กินอาจจะกินสักสองวันก็มีหยุดบ้างอะไรอย่างเงี้ยกินอาทิตย์นึงแล้วก็มีหยุดบ้าง กินสักสิบห้าวันแล้วก็มีหยุดพักบ้างนะคะ อย่ากินแบบทุกวันโดยไม่ไม่ได้ให้ร่างกายขับถ่ายออกมาทั้งหมดเลยนะคะหกค่ะสีส้ม ปัสสาวะสีส้มอาจหมายถึง ร่างกายขาดน้ำและอาจหมายถึงนะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับถุงน้ำดีหรือตับ รวมถึงอาจเกิดจากการนะคะกินแครอท การกินวิตามิน บี สอง ในปริมาณมาก ยาบางชนิดที่ทำให้ปัสสาวะเป็นสีส้ม เช่น ยาซาฟาซาลาซีนนะคะ ยาฟีนาโซไพรินีนนะคะ ยาไอโซนะคะ ไนอาซิดค่ะ ยาระบายบางชนิดเป็นต้นค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อเจ็ดค่ะ สีส้มเข้มหรือสีน้ำตาลค่ะ สาเหตุอาจเกิดขึ้นจากการขาดน้ำอย่างรุนแรงนะคะ เป็นดีซ่าน มีภาวะกล้ามเนื้อลายนะคะ สลาย นอกจากนี้ยาบางชนิดยังทำให้ปัสสาวะมีสีน้ำตาลได้ เช่นยาเมโทนิดาโซลนะคะ ที่ใช้รักษาโรคติดเชื้อแบคทีเรีย หรือว่ายาควินิน ซึ่งใช้ป้องกันโรคมาลาเรียนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อแปดนะคะ สีน้ำตาลเข้มหรือดำอาจเกิดจากการกินถั่วบางชนิดนะคะ ในปริมาณมากนะคะ ผักรูบาร์บนะคะ ว่านหางจระเข้หรือแสดงถึงโรคบางชนิดนะคะ เช่นโรคตับ โรคมะเร็งผิวหนัง นอกจากนี้ยังอาจเกิดจากผลข้างเคียงของยานะคะ เช่นยาควินิน ซึ่งใช้ป้องกันโรคมาลาเรีย ยาปฏิชีวนะเมโทนิดาโซลนะคะ ต่อไปข้อเก้านะคะ สีชมพูและสีแดง ปัสสาวะสีชมพูนะคะ ไปจนถึง สีแดงนะคะ ปัสสาวะสีชมพู จนถึงแบบเกือบเกือบแดงเลยนะคะ อาจหมายถึงการมีเลือดนะคะ เจือปนอยู่ในปัสสาวะ หรือเป็นสัญญาณของโรคไต โรคติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ โรคนิ่วในไต เนื้องอก หรือมะเร็งที่ไต กระเพาะปัสสาวะ หรือต่อมลูกหมาก รวมถึงการกินอาหารบางชนิด เช่น บลูเบอร์รี่ รูบาร์บ บีทรูทนะคะ หรือหลังจากการออกกำลังกายอย่างหนักทำให้เกิดการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อ ซึ่งไม่เป็นอันตรายใดๆนะคะ สิบ ค่ะ สีเขียว ผักแอสพารากัสอาจทำให้ปัสสาวะมีสีเขียวและก็มีกลิ่นนะคะ ยาบางชนิดและสีผสมอาหารสีเขียวอาจทำให้ปัสสาวะเป็นสีเขียวได้เช่นกันค่ะ นอกจากนี้ยังอาจเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียในทางเดินปัสสาวะได้ สิบเอ็ด ค่ะ สีฟ้าอาจเกิดจากโรคทางพันธุกรรมนะคะ เมตาบอลิซึมนะคะ เมตาบอลิกนะคะ ที่หายาก ซึ่งทำให้เกิดภาวะแคลเซียมในเลือดสูงผิดปกติค่ะ หรือเกิดจากเชื้อแบคทีเรียทำให้เกิดโรคติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ ส่วนใหญ่แล้วเกิดจากยาหรือสีผสมอาหารสีน้ำเงินนะคะ เช่นจากยาหรือสีผสมอาหารสีน้ำเงิน เช่นยาแก้ปวดนะคะ อินโดเมทาซินนะคะ ยารักษาอาการซึมเศร้าอะมิทริปไทลีนนะคะ แล้วก็ยายับยั้งการเกิดกรดนะคะ ไซเมทรินะคะ ทีดี แล้วก็ยาระงับความรู้สึกโปรไพฟอลนะคะ เป็นต้นค่ะ ต่อไปสีที่สิบสองแล้วนะคะ สีม่วงค่ะ ต่อไปจะเป็นสีม่วงนะคะ สิบสอง สีม่วง ปัสสาวะสีม่วงมีชื่อเรียกเฉพาะว่ายาปัสสาวะในถุงสีม่วงนะคะ ซึ่งพบได้ไม่บ่อยในผู้ป่วยนะคะ พบ ที่ใส่สายสวนปัสสาวะที่มีอาการติดเชื้อระบบทางเดินปัสสาวะอาจจะทำให้ปัสสาวะเป็นสีม่วงได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งปัสสาวะเป็นสีม่วงนี่น่าจะอาจจะกินยาหรืออะไรเงี้ยค่ะ ยายาบ้ามั้งที่ที่เขาต้องตรวจฉี่อะไรเงี้ยค่ะ มันสีม่วงนี่นะคะ แต่อาจจะไม่เกี่ยวกันนะคะ อันนี้เป็นสีปกติของคนปกติผู้ป่วยนะคะ เมื่อใดที่ควรพบแพทย์นะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วปัสสาวะที่มีสีเปลี่ยนไปไม่ได้เป็นเรื่องเลวร้ายต่อสุขภาพจนต้องเอ่อรู้สึกนะคะ วิตกกังวลนะคะ แต่คุณควรรีบไปพบแพทย์ หากพบว่าปัสสาวะของคุณมีความผิดปกติดังนี้นะคะ หากปัสสาวะของคุณมีสีชมพูหรือว่าสีแดง เพราะมีเลือดออกปนกับปัสสาวะค่ะ ปัสสาวะมีสีน้ำตาลเข้มหรือว่าสีส้มผิวหนังแล้วก็ดวงตาเป็นสีเหลือง อุจจาระมีสีซีดอาจเกิดจากตับทำงานบกพร่องนะคะ ปัสสาวะมีสีที่แปลกไปอย่างไม่มีสาเหตุติดต่อกันนานหลายวันนะคะ ทุกวันนี้พี่เล็กจะทำ YouTube นะคะเอ่อทำคลิปลง YouTube ทุกวันนะคะ วันละสามคลิปนะคะ ก็จะเป็นคลิปแรกจะลงตอน เก้าโมงครึ่งนะคะ คลิปที่สองจะลงตอน สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ คลิปที่สามจะลงตอน สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์สามารถนำไปแชร์แล้วก็แบ่งปันให้ เพื่อนๆแล้วก็คนที่คุณรักได้ค่ะ เป็นกำลังใจให้พี่เล็กในการทำคลิปดีๆได้ทุกวันโดยการกด ติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ ติดต่อพี่เล็กนะคะได้สี่ช่องทางพี่เล็กได้ให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code อ่าเข้ามาคุยกันได้ด้านขวามือนะคะ เป็น LINE แอดนะคะ มุมล่างนะคะ แล้วก็เข้ามาคุยได้หรือจะฝากไว้ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะคะ สอบถามเอ่อใครเคยปัสสาวะเป็นสีอะไรต่างๆ ก็เข้ามาคุยหรือมาแบ่งปันกันได้ หรือว่าจะสอบถามข้อมูลอะไรก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ แอท เอส พี แปดแปดแปด นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา คิว อาร์ Code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลย สำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ